สวัสดีครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้จะพามาดูสี่ประตูที่ขายดีอีกหนึ่งสีนะครับเพราะว่าเราส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงสีขาวอะไรประมาณนี้ครับอีกคันนึงนะครับเป็นสีที่สวยเหมือนกันนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถสี่ประตูต้องดูคลิปนี้นะครับผมดูจนจบคลิปนะแล้วก็อยากจะปรึกษาเคสก็ลอง add ไลน์มาหรือว่าโทรมาหาบอยก็ได้แต่บอยยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะครับมีจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับมีส่งรถถึงที่นะครับผมแล้วก็ ถ้าไม่ผ่าน เราสามารถคืนเงินดาวน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหัก ค่าในหน้านะโอเคไปชมกันว่าเป็นรุ่นอะไร ครับรุ่นนี้ก็เช่นเดิมเป็นรุ่นสี่ประตู XLT นะครับคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากเลยสายคลีนเหมือนกันตัวนี้สายคลีนจะเสริมแค่ตัว สกู๊ปแล้วก็แม็กยางนะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น DBL XLT หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสี่ประตู XLT นะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรมากับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์หกสปีดนะรุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเกียร์ออโต้ที่ เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมมาดูกัน รุ่นนี้ก็ คันนี้ก็สายคลีนเช่นเดิมครับ นะครับไม่มีอะไรเยอะเลยคันนี้แต่อยากจะรีวิวให้ดูว่าสีบอลเงินก็สวยเหมือนกันนะ นะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็ในเรื่องของข้อไฟหน้าให้นะครับ กระจังเดิมๆลูกค้าอยากถามว่ากระจังเดิมๆเป็นยังไงนะครับกระจังหน้าเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตะแกรงใหญ่นะครับรับลมได้ดีนะครับรุ่นใหม่แล้วจะเป็นรูตะแกรงใหญ่พร้อมกับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเปียโนนะครับผมสวยงามทีเดียว XLT ครับดูกระจังง่ายๆคือตัวหูสองข้างนี้ครับจมูกนะฮะหรือว่าเรียกว่าหูก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเรียกนะจะเป็นสีโครเมียมนะครับ อันนี้ลูกค้าให้เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของสกู๊ปฟิตสกู๊ปใหญ่นะครับจะเป็นรูปม้านะครับสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถเลยม้าสามารถเปลี่ยนสีได้นะจะเอาสีอะไรบอกมาเดี๋ยวบอยจัดให้นะครับ ม้าก็จะมีเป็นม้ามีเป็นแรดก็มีแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะ เดี๋ยวบอกในอีกอย่างหนึ่งก่อนว่า XLT สเปคของเขานะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าออโต้นะ จะมาคู่กับที่ปัดน้ำฝนออโต้เพราะเขาจะมีในเรื่องของกล้องนะครับ จับนะครับเวลามืดๆไฟติดเองเวลาฝนตกเม็ดหนาๆอันนี้ก็ปัดเองเราสามารถตั้งได้ถ้าลูกค้าอยากได้แบบอัตโนมัติอย่างนี้ก็ขยับรุ่นขึ้นมาก็เป็นรุ่นนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็น ที่น่าสนใจอ่ะ มาดูรอบๆคันแล้วกันคันนี้ไม่ไม่ไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะว่าสายคลีนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง นะครับคินโตะนะครับยางคินโตะขนาดยางอยู่ที่สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหกนะครับเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับตัวลายนี้ก็ สวยๆเหมือนกันนะ ตัวยางคินโตะ ลายใหม่ โอเค แล้วก็เสริมขึ้นมาเรื่องของการครอบตัวเบ้า จริงๆ ถ้าไม่ครอบก็จะเป็นสีโครเมียมตัวนี้ มีสัญลักษณ์บอก สองจุดสอง แล้วก็ หก speed นั่นเอง เช่นเดิมคิ้วกันศาสตร์ต้องติดเพิ่มนะครับ ราวหลังคาก็เพิ่มได้เป็นสีดำแบบนี้หรือสีบอลเงินแล้วแต่ลูกค้าเลือก จริงๆถ้าถ้าเป็นสีตัวนี้เป็นสีบอลเงินก็สวยนะ แต่ลูกค้าอยากไล่อยากไล่ดำก็ไล่ดำไป แล้วก็เบ้ากันรอยนะครับ ชอบเป็นรอยก่อนเลยตัวเบ้าเราก็กันรอยให้ นะครับ อ่าเราก็จะรีวิวใครยังไม่เคยดูก็มาดูคลิปนี้นะครับ ว่า XLT เป็นแบบแบบไหน เติมดีเซลนะครับ Ford เติมดีเซลนะครับ สามารถเติมได้ บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ครอบไฟท้ายนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย กันชนนะครับ เป็นกันชนห้างกันชนศูนย์จากโรงงานเลย ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะครับ มีตรงกลางกับมีตัวมุมหรือ corner ให้ นะ XLT จะไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ถ้ากล้องมองหลังลูกค้าก็ขยับรุ่นขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นรุ่นพวก Y ทง Wildtrak แล้วกัน โอเค ไม่มีอะไรมากข้างนอก เดิมๆเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้กล้องเข้าด้านนู้นเลย โอเคนะครับ ขอสตาร์ทรถก่อน ร้อน โอเคนะครับ ในเรื่องของ XLT นะครับ ด้านในนะครับ ด้านในของเขาก็จะเป็น เดี๋ยวพูดถึงพวงมาลัยดีกว่า พวงมาลัยของ Ford นะครับ ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในรอบต่ำพวงมาลัยจะเบามากนะครับ อยู่ในรอบสูงพวงมาลัยก็จะหน่วงขึ้นนะครับ อันนี้มีข้อดีแล้วก็จะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ มีความคมเวลาการหักเลี้ยวหักอะไรพวกนี้จะแม่นยำนะครับ ส่วนในเรื่องของพวงมาลัยก็จะมีในเรื่องของการล็อกความเร็วนะครับ cruise control limit control อะไรพวกนี้นะครับ ลูกค้าลองไปศึกษาดูนะครับ คลิปที่บอยเคยลงไปก็จะมีการสอนการใช้งานนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียง ไม่ว่าจะรับสายเข้าวางสายนะครับ หรือว่าจะเบาเสียงเพลงอะไรพวกนี้เน็กเพลง ก็แยกเป็นในโซนของเครื่องเสียงไป ลูกค้าไม่ต้องงงนะ บางท่านคิดว่ามันเยอะแล้วจะงงก็ง่ายๆเลย ซ้ายเครื่องเสียงขวาควบคุมรถไป แค่นั้นเอง ส่วนหน้าปัดของ XLT ก็จะสวยๆแบบนี้นะ เป็นสวยๆมีมาตรวัดอะไรพวกนี้บอก ด้านขวาก็จะเป็นในเรื่องของอ่าความเร็วนะ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดลงมาก็จะเป็นในเรื่องของอ่าเกจ์น้ำมันนะครับ ส่วนรอบเครื่องก็อยู่ตามซ้ายมือนะครับ สวยๆ แล้วก็จะมีในเรื่องของตำแหน่งการเข้าเกียร์ การบอกเกียร์ว่าเราอยู่ตำแหน่งเกียร์อะไรก็อยู่ด้านนี้ นะครับ หน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ แปด นิ้ว สามารถรับรองรับ Apple CarPlay Android Auto อะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องเสียบสายนะ เราบลูทูธขึ้นเลย อันนี้จะดูฟังเพลงหรืออะไรพวกนี้ ผ่านมือถือเราไม่ต้องเชื่อมสายละ แล้วก็เป็นแบบ touch screen ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำของ Ford เขาจะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ อันนี้เวลาเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยบอยอยากให้ทุกคนนะครับ เปิดไว้เผื่อเกิดสิ่งไม่คาดคิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเราไม่สามารถจะโทรออกไปได้ อันนี้จะลิงก์ไปที่ หนึ่งหกเก้า นะครับ สามารถจะโทรไปหาแล้วเขาจะวิ่งมาหาเราเลยนะครับผม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมของแอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของพัดลมน้ำยาอะไรนี้ก็จะแยกอย่างชัดเจน รุ่นนี้ยังยังยังจะไม่เป็นอ่าแอร์ออโต้นะ จะเป็นแอร์ แอร์ปรับอย่างนี้นะครับ manual อยู่นะครับ แต่ก็สวยงามเหมือนเครื่องบินเลยนะครับ ของ Ford ก็จะมีในเรื่องของไล่ฝ้าหน้าให้ด้วยนะครับ กดไล่ฝ้าหน้าลมก็จะไล่ฝ้าหน้าออก นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ ก็จะมีในเรื่องของอ่าการการหมดการลื่นไถลนะครับ ตัวนี้เราจะมีมาให้นะครับของตัว XLT แล้วลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ขับขี่ปลอดภัยต้อง Ford นะครับ โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบและรีวิวข้างใน ขำๆไป โอเค สุดท้ายนี้นะครับ บอยชาโคขอฝากช่องบอยอ่าฟอร์ดโปรโมชั่น by บอยชาโคไว้ด้วยนะครับ หรือว่าลูกค้าสนใจนะครับในเรื่องของอ่าจะออกรถฟอร์ดไม่รู้จะถามใครปรึกษาเคสยังไงลองลอง add ไลน์มา เดี๋ยวบอยจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ ถ้าคนไม่ถนัดพิมพ์โทรก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับ เบอร์บอยชาโค โทรมาได้ตลอดนะครับ โทรมาปรึกษาเคสว่าอยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหมออกได้นะครับ ลองโทรมานะครับ ได้รถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วันนี้บอยชาโคขอจบการรีวิวแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวอะไรอีกก็ลองกด subscribe กดติดตามไปแล้วกัน ลองลองช่วยช่วยช่วยหน่อยแล้วกัน <laughs> ว่าจะมีคลิปอะไรนะ เดี๋ยวค่อยค่อยเจอกันแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Я буду ебать или пить коктейль, буду добивать, будто бы Гамбей. Сука, понимай, мой стиль и слей. Я буду